สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ ตัวแรกตัวไหนดีเป็นนี่ horse ม้า horse มาแล้ว อ้าว หมดแล้ว ตัวต่อไปเป็น elephant ช้าง elephant เป็น buffalo ควาย buffalo ต่อไปเป็น cow วัว cow และก็ตัวสุดท้ายเป็น ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ เอ้า ฉายแสงด้วย โอเค bye bye ฝากเพื่อนกด subscribe ด้วยนะครับ
Bye bye.